ขายคอนโดติดแม่น้ำเจ้าพระยา ห้องใหม่วิวแม่น้ำ คอนโดแชปเตอร์วันโมเดิร์นดัช ราษฎร์บูรณะ สามสิบสาม ห้องขนาด ยี่สิบเก้าจุดสามสี่ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ชั้น สิบเจ็ด อาคาร A ระเบียงหันทิศตะวันออกเฉียงใต้ ห้องนอนเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานภูมิพล วิวดีไม่มีตึกบัง ห้องใหม่สภาพดี เจ้าของดูแลดีมาก ไม่เคยปล่อยเช่า ห้องนอนมีประตูกระจกบานเลื่อนกั้นแยกเป็นสัดส่วน เฟอร์นิเจอร์ Built-in ขายเพียง หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท